สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ย่าย่าสิพาไปเที่ยวไอ้ มอนาโคเด้อจ้าพี่น้องไปเที่ยวน้ำกันกับย่าย่าเด้อจ้าพี่น้อง ย่าย่าสิพาไปเที่ยวจ้า ไปกับน้องสาว สวัสดีค่ะหน่อยสิ
เอาสวัสดีจ้า
กับพ่อใหญ่จ้า <laughs> จ้าพี่น้องเดี๋ยวย่าย่าไปฮอดสิทายให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะบรรยากาศธรรมชาติของ มอนาโคเนาะจ้าเนาะ
ก็เว้าไปติล่ะ
ป้าจ้ามามาเบิ่งเมี่ยงเมี่ยงมอนาโคจ้าพี่น้องฮอดแล้วจ้า สวยสวยพี่น้องย่าย่าอยากให้ทุกคนได้เบิ่งจ้าพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เบิ่งเบิ่งบ่ได้มันอันนี้ มาพี่น้องมาเบิ่งไอ้มอนาโคมย่าย่าจ้า สวยงามจ้าพี่น้องบ้านข้าเจ้าจ้า แนวไอ้ให้เบิ่งแนวโซ่ก็หลายหลายพี่น้อง ละล้านหูละล้านตาจ้าพี่น้อง อ่าโอเค โอ้ยสวยงามค่ะจ้าสวยสวยสวย อยากให้พี่น้องทางบ้านเขามาเห็นน้ำเด้จ้าพี่น้อง ย่าย่าสิพยายาม
เรือเรือเรือ
ย่าย่าสิพยายามอัน เก็บภาพสวยๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ป้าดจ้าพี่น้องย่าย่าบ่เคยเห็น
เอาน้ำมากินนะ
เรียกว่าแม่นเฮียนจ้าพี่น้อง มาดความสวยความงามจ้า เบิ่งน้ำก็ใสจ้าพี่น้อง ย่าย่าอ่อนซ้อนเลี้ยพี่น้องเอ้ยมีแตะหลังสวยๆมีแตะล่ำสวยๆจ้าพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ โอ้ยอยากให้พี่น้องบ้านเฮามาเห็นน้ำกันเนาะจ้าเนาะความสวยงามเนาะจ้าเนาะแต่บ่ต้องเสียใจดอกจ้าพี่น้องเดี๋ยวย่าย่าสิเอารูปสวยๆไปให้เบิ่งจ้า ถ่ายเอา รอบๆจ้าพี่น้อง จ้าบรรยากาศธรรมชาติสวยๆไปให้พี่ให้น้องทางบ้านเฮาเบิ่งจ้า บ่ต้องเสียใจจ้า <laughs> เห็นมันสวยมันงามเนาะ มื้อนี้มีไก่พร้อมเด้อจ้าพี่น้อง จ้างไก่พิเศษจ้า ค่าตัวแพงแพงพี่น้อง
ลงซัมเมอร์เก็ต
ไว้ <laughs> ไว้มือละแก้วพ่อจ้าค่าจ้าง
เหมือนเราเมา
เออมือละเมาจ้าวันละเมา อุ้ยพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะจ้า เดี๋ยวแม่จ้าพี่น้อง พุ่นลูกอีแม่ก็มาจ้า ลูกอีแม่ก็มาแต่ว่าลูกอีแม่บ่อยากออกกล้องจ้าพี่น้อง อย่าอย่าถ่ายเอาหนูนะป้าว่าสั่นหนูไม่ชอบว่าสั่นว่า ก็เลยบ่ถ่ายเอาเข้าเจ้าจ้าพี่น้อง เขาว่าเขาบ่มาก็เลยบ่ถ่ายเอาเข้าเจ้าจ้า เออพี่น้อง เลีย
นี่มันเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบน
เออ จ้าพี่น้อง เลียแกเฮลิคอปเตอร์หน่อยจ้า โอ้ยผู้เพิ่นรวยเพิ่นก็รวยคักรวยแน่เนาะจ้าเนาะ เขาเจ้าล่างเลียพี่น้องขี่เลียล่างเลียจ้าพี่น้อง อืมมาเที่ยวมื้อนี้บ่เสีย อันนี้จ้า คุ้มค่าจ้าพี่น้อง มาเที่ยวมาเที่ยวไอ้เที่ยวนี่ ถือว่าคุ้มค่าจ้าย่าย่า เพราะว่าความสวยงามเนาะจ้าเนาะ จ้าพี่น้อง เรียกกับมีตะล่ำใหญ่ๆ อันนี้อัน หมองเข้าเจ้าจอดเรียกเข้าเจ้าเนาะจ้าเนาะอันนี้เป็นประเทศมอนาโคเด้อจ้า โอ้จ้าพี่น้อง
รู้ไหมมาจะบอกอะไรให้
สวยงามจ้าสวยงาม
จะ ถ้ามี
จ้าพี่น้องไอ้ร้านอาหารจ้า ร้านอาหารสวยงามพี่น้อง อืมความสวยงามเนาะจ้าเนาะ
มอนาโกมอนติคาร์โล
จ้าสวยสวยพี่น้องเอ้ย งามหลาย ร้านอาหารเข้าเจ้าจ้าเฮ็ดดีบ่จ้าพี่น้อง ถ้าเป็นยามกลางคืนคือสิงามแม่จ้าคือสิ สวยคักจ้าพี่น้อง จ้าเปิดไฟแสงสีขึ้นนี่เนาะจ้าเนาะ แดดจ้าพี่น้องแดดแดดจ้า อืม จ้าพี่น้องความสวยงามเข้าเจ้าจ้า จ้าพี่น้อง ร้านอาหารเนาะจ้าเนาะโอ้ยสวยงามจ้า เมียงนอกเมียงหน้าเนาะจ้าเนาะ